สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมวันนี้เราก็มา reaction นะครับผมว่ามีคนบอกให้ดูรายการนี้เพราะจะรู้จักวอลกับหยิ่นมากขึ้นนะก็จะมี 2 EP EP 8 กับ EP 7 EP 7เนี่ยเป็นวอลวนรัตน์นะครับผมแล้วก็ EP 8เนี่ยเป็นหยิ่นนะครับผมก็เป็นรายการของ Talk Talent เนี่ยก็คือเป็นรายการของน้องปรากับน้องบีเวอร์นะครับผมทีนี้ก็ ลองมาดูกันว่าเขารายการเป็นรูปแบบไหนเราไม่เคยดูรายการนี้เหมือนกันแต่คิดว่าเดี๋ยวพอรายการนี้มีน้องวอลมาด้วยคิดว่าคงจะได้รายละเอียดหรือว่ารู้จักตัววอลมากขึ้น
โชว์ความสามารถตั้ง talent อะไรอย่างงี้
จะได้เห็นอะไรรู้จักตัววอลมากขึ้นในรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันใครที่เคยดูแล้วก็มาดูกับเราอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณทาง Rookie Thailand นะครับผมที่อนุญาตทำรายการนี้ได้นะครับกับ Talk Talent EP ที่7ครับผมไปดูกันเลย
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับวอร์ครับวนรัตน์ รัศมีรัตน์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
26ครับ
เรียนจบจากที่ไหนครับ เอ้าคุณตอบเลยครับ
ม.ขอนแก่นครับ
แล้ว
เรามหาลัยอ่ะเอ้ยมัธยมอ่ะ
ได้อะไรจาก การตอบ
เพื่อจะมีแบบคนสนใจไง
โอเคเรามาที่คำถามแรกกันดีกว่านะครับผม
อ้าวไม่ตอบโดนตัดบท
โอเคครับเรามาที่คำถามแรกเลยนะครับผมจุดเริ่มต้นในการแบบทำให้พี่เนี่ยสนใจในวงการบันเทิงนี่คืออะไรครับผม
ไม่สนใจ
อ้าว จบเลยนะ
เริ่มต้นคลิป นานมากแล้ว
โอ้ย
อันนั้นแหละสมัยเรียนเลยปะ
สมัยเรียนจริงๆบอกตามตรงว่าไม่ได้มีความคิดว่าจะมาเป็นนักแสดง ไม่มีในหัวมาตั้งแต่เกิดเลย
ของคุณ
ลืม
โบเกอร์คุณอะไร แล้วตอนที่เรียนอยากเป็นอะไรครับผม
ผมอยากเป็นนักออกแบบ
นักออกแบบแบบ
สถาปนิกเหรอ
ลมใช่ไหม
ไม่เป็นแบบดีไซเนอร์เป็น ก็เรียนผมก็เรียนตามสายเนี่ย
แล้วทำไมถึงแบบได้มาเข้าสู่วงการบันเทิง
ก็คือมีพี่คนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการครับ ก็เริ่มมาทาบทามเขาเห็น
ศักยภาพในตัวของเรา
ไม่เชิงเห็น ผมก็งงเหมือนกันครับ งงมากเลยนะ
แล้วตอนนั้นคิดอะไรกับเขาบ้างครับ
ผมก็คิดว่าเขาเป็นแบบ มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพเป็นมิตร
หลอกอะไรผม ตอนแรกก็มาชวน คืองงมากว่าพี่อยากแบบว่า เชิญน้องไปเป็น
เป็น
เข้าวงการบันเทิงไปร้านกาแฟเลยนะ ไปแบบสั่งน้ำอะไรให้ แล้วก็ชวนอย่างเงี้ยแหละ พี่ว่าน้องมันมีศักยภาพมีแววที่จะแบบว่าทำงานด้านนี้ แล้วผมก็เลยตอบไปว่า ไม่อยากทำ แล้วกูก็กินน้ำของเขาจนหมดอ่ะ ก็ถามเขาไปว่ากลับได้ทำไม แล้วก็เดินออกไป
โคตรสุดเลยแล้วทำไมพี่ถึงมาแบบเปลี่ยนใจเข้ามา
คืออีก2 ปีผ่านไปพี่เขาก็กลับมาอีก
ครั้งหนึ่ง
กลับมาชวนอีก
ก็ไปที่ร้านกาแฟร้านเดิมนะครับ
ตอนนั้นเปลี่ยนไปร้านอาหาร
จะได้คุยนานขึ้น
ยกระดับขึ้น
ใช่ตอนแรกกาแฟจะซื้อใจไม่ได้
ใช่เป็นโจ๊กแบบไข่ลวก
คือแค่นี้เลยก็สามารถซื้อใจพี่ได้ในตอนนั้น
ไม่ใช่ คุยไปคุยมาเขาก็บอกว่ายังสนใจอยู่นะอยากให้ลองมาทำเราก็เลยแสดงว่าเขาเห็นอะไรในตัวเราจริงหรือเปล่าวะ เรามีอะไรหรือเปล่าแล้วโอกาสแบบเนี้ยมัน
ไม่ได้มาทุกคน
ไม่ได้มาบ่อย
ทุกคนใช่ก็เลยแบบ
จะเลยกินโจ๊กแล้วก็กลับ
ใช่ ตอนแรก เพิ่ม อะไรนี่เพิ่ม
อันนี้จริงไหม
ผมจะไปกับพี่ก็ได้แต่ว่าขอเกาเหลาเพิ่ม
สรุปนะครับพี่วอนะครับสามารถซื้อได้ด้วยโจ๊กกับไข่ลวกและเกาเหลา โอ้ยอย่างชอบเลย
เราจะชอบความเท่ตรงที่มาสองครั้งไง
ไม่ลดละ
เอาชอบพี่ตื้อชอบพี่ตื้อ อ่านสามก๊กมามาก
ขงเบ้ง
เราปีตื้อขงเบ้ง
สามหมอ รู้สึกว่าครั้งที่สามน่าจะไม่เกิดขึ้น
จะไม่มา
เล่นตัวได้แต่พองามนะคะ
มาทำงานดูด้าน เลยทำงานด้านนี้มาจนถึงปัจจุบัน
สำหรับพี่อ่ะนิยามของเขาว่านักแสดงคืออะไร
นักแสดงก็คืออาชีพหนึ่งถ้าเกิดมองลึกกว่านั้นมันก็คือแบบเหมือนเป็นศิลปินที่แบบว่ารังสรรค์ตัวละครที่ตัวเองได้รับมอบหมายมันเหมือนเป็นภาษาหนึ่งดีกว่านักแสดงก็เหมือนเป็นการทำให้
ความคิดของผู้ใหญ่เนาะ
ตัวละครนั้นที่แบบ
ไม่หรอกเด็กสายอาร์ตมันน่าจะมีความคิดอะไรที่แบบละเอียดอ่อน
แล้วตั้งแต่พี่เล่นมาเนี่ย ทั้งละครทั้งซีรีส์หลายๆเรื่องเนี่ยพี่คิดว่าชอบบทไหนที่สุดแต่ที่รู้สึกว่าเราแบบท้าทายมากๆ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดท้าทายไม่เจอแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นแบบยาก
สิ่งที่ยาก
ก็คือบทที่แบบต้องพูดอีสาน
เฮ้ยอ๋อ
พี่เคยแสดง
คือเรื่องอะไรนะ
มนต์ฮักทรานซิสเตอร์
มนต์รักหรือมนต์ฮัก
มนต์ฮักมนต์ฮัก
มนต์ฮักทรานซิสเตอร์
แม่ หิวข้าวมีหยังกินบ้างนี่
นี่คอยแม่เด้อว่ามันเซเว่น หิวมาอะไรก็แวะมา
ว่าสิขนมจีบซาลาเปาเพิ่มจักหน่อย
ทำไมถึงว่ายากอ่ะ
อีสานเราหรือว่า
เป็นครับแต่ว่าพี่พูดไม่ได้ ตอนเด็กๆไม่มีคนสอนพ่อแม่ก็แบบไม่ได้พูด
แต่มันยากกันที่การพูดภาษาอีสาน
ฟังชินได้แต่ไม่ได้พูดจนพูดได้
จากภาษากลางเป็นภาษาอีสาน
อ๋อคือเขาให้บทเป็นภาษากลางเหรอฮะ
ใช่
แล้วบทไหนที่แบบอยากเล่น
ผีกับคนเขียนบทก็
นันโน
จิต
แต่เป็นนันโน
อยากเป็นนันนกเวอร์ชันผู้ชาย
อะไรก็ได้ที่มันแบบรู้สึกว่ามัน จิตแบบมีความที่แบบมันมีปม
เหมือนโจ๊กเกอร์
มีความลึกของบทซับซ้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงวะ
เอาไม่แดงนะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะแดงนะ
เอาพี่ พี่เคยทำเหมือนผมเคยเห็น
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย แล้วสำหรับคำถามต่อไป คือตอนนี้แบบรู้สึกว่าพี่วอได้ลองอะไรหลายอย่างมากหนังก็ถ่ายแล้วใช่ไหมภาพยนตร์ซีรีส์ก็มีเพลงก็ทำเต้นก็เคย ดนตรีก็มีทดลองมาหลายอย่างมากคือแบบอย่างเงี้ยมีอะไรอยากลองในอนาคตเป็นพิเศษไหมอย่างเช่นตีลังกากลับหลังหรือว่าเห่า
เห่า
อยากทำเหรอ
เออใช่
อย่างหนึ่งเลยแบบความฝันอยากต่อยปัดอยากต่อยปัด
ต่อยปลา
ไอ้ปัดที่ผมยาวๆใช่ไหม
ไม่ปัด ความฝันที่จะเป็นจริงในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นี่รายการอ่ะนี่รายการเรา
โอเคอันนี้รายการเรา
จริงๆต้องบอกว่ามันเกินฝันไปเยอะเลยว่าการที่ได้มีโอกาสมาขนาดนี้ได้ทำอะไรเยอะขนาดนี้
ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไร
คือเรา
brand ambassador ด้วยนี่
ว่าได้มีโอกาสทำอะไรได้มากขนาดนี้ถ้าเกิดมีอะไรทำก็ทำแต่ว่าเราไม่ได้มี fix ว่าอยากทำอันนี้เราต้องทำให้ได้เพราะตอนนี้มันเกินมามากแล้วการที่มีโอกาสอะไรเข้ามาเยอะเลยที่เราแบบอยากทำอยู่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ทำตอนแรกคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วพอมันทำแล้วก็ทำได้แล้วก็ชอบอะไรเงี้ยซึ่งมันเกิน
ที่เราคิดไว้เยอะมาก
เราก็เลยแบบ แค่นี้ก็โอเค
คุณชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างการร้องเพลงกับการแสดง
ถ้าชอบอะไรมากกว่าผมชอบดนตรี
มากกว่าเพราะว่าอะไรครับ
มันสนุกของเราอะเพราะว่าเราเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าการแสดงมันมีเรื่องของมันก็สนุกอยู่แต่ว่า
การแสดงมันเป็น character ที่ต้องสวมเนาะ
ต้องอะไรอย่างเงี้ยมันหลายขั้นตอนทำงานกับคนหลายคนแล้วเรามันก็มีความกดดันอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ท่องบทอีก
งานมันต้อง
ทำให้ได้ตามเวลา
อะไรเงี้ยแต่ว่าดนตรีมันคือ
ตัวเรา
เป้าหมายของเราเราไม่ได้อยากแบบเล่นเพื่อไปแข่งไม่ได้อยากเล่น
กับใคร
เราเล่นเอาสนุกอะเป็นสิ่งที่เราเหมือนรู้สึกว่าไม่ได้ทำงานเวลาทำมันรู้สึกว่าชอบ
ดนตรีก็เป็นงานอดิเรกไปอะมันไม่ได้เงินเนาะ
คือได้ยินมีคนกระซิบมาบอกว่าเมื่อก่อนที่พี่จะมาเป็นนักแสดงเนี่ยไอจีพี่เป็นแบบเป็นคู่แข่งกับเซเว่นอะเป็นแบบ วอร์สโตร์
ขายทุกอย่างแบบรีวิวสินค้าต่างๆ
อ๋อ เป็นคนที่แบบว่าคืองานมันเข้ามา
เข้ามาก็เลยรับไว้เอาแล้วอย่างสินค้าแบรนด์
งานโพสใช่ไหม
ชื่นชอบที่สุดเลยแบรนด์อะไรครับ แบรนด์
คือมันก็ตั้งอยู่ตรงนี้แล้ว
เข้าแบบนี้ไม่ได้นะ
เป็นแบบงานพวกงานรีวิวที่เราลง IG ลงอะไรเงี้ยที่เราตัดเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายที่แบบมาพูดถึงสรรพคุณแบบ
ต่าง
ๆเป็นแบบ beauty blogger ที่ต้องมาอธิบาย
เคยจะลองทำอย่างนั้นนะแต่ว่าตั้งกล้องไว้แล้วแบบกำลังจะพูดแบบ ตั้งไว้ไง ไม่มีคำไหนออกจากปากเลย คือแบบสวัสดีครับก็วันนี้ก็
ครับสวัสดีครับ ก็ขอบคุณครับ
เราไม่ถนัดพูดอะไรเลยชอบตัดต่อมากกว่าตัดเป็นคลิปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไร
เฮ้ย ซึ่งวันนี้นะครับพี่อาจต้องพูดนะครับผม
หรอ
ในช่วงต่อไป โอเคเรามาที่คำถามสุดท้ายดีกว่าจะฝากอะไรถึงแบบคนดูอยู่ทางบ้านที่แบบมองพี่แบบเป็นบุคคลตัวอย่าง
เป็นไอดอล
ปูชนียบุคคล
ทำไมต้องขำด้วย
ปูชนียบุคคลเลยเหรอ
อยากจะฝากอะไรไหมครับผม
โอ้โหถ้าคุณแบบคุณไต่ตรองมาดีแล้วว่าคุณไม่ได้คิดผิดพลาดอะไรนะครับ ก็ยินดีครับยินดี ยินดีผมก็ รู้สึกว่าการที่มีคนแบบมาที่ชอบอะไรที่มันเป็นเราแบบเนี้ยรู้สึกยินดีครับที่เอาบางส่วนของผมที่ดีไป
อ้าว ไปใช้
ใช้อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากครับ
คมกริบ
คมกริบ
จบแบบหล่อเท่วันนี้เราก็ได้รับรู้เรื่องของพี่วอคร่าวๆแล้วถึงกับประวัติส่วนตัวที่แบบทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมงั้นเรามาเข้าสู่ช่วงต่อไปดีกว่าคุณปัดครับ
ช่วงต่อไปนะครับเชิญพบกับช่วง Talk Challenge
โอเคครับผมสำหรับช่วง Talk
rookie เขาหารายการให้กับเด็กเขาทุกคนเลยนะ
รีวิวรีวิวนะครับ
โอ้ย
ตบมือหน่อยสิ โดยกติกาเกมในวันนี้ของเรานะครับเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันนะทำการแข่งกันรีวิวนะครับแบบ Beauty Blogger นะครับโดยสินค้ามีชื่อว่า Laneige Radiant C Cream นะครับผม
เห็นแล้วเห็นไวๆแล้ว
ละ3 นาทีนะครับใครที่รีวิวได้น่าซื้อที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
แต่ก่อนอื่นนะพี่วอต้องเลือกก่อนว่าจะแข่งกับใครระหว่างผมกับบิว
เฮ้ย
ผมจะให้ผมเสี่ยงทายให้ไหม
เอาดิ
เอาดิ
มีมา
เขาเรียกว่าเป็นเหรียญแบบมือ
เหรียญมือเหรอ
เฮ้ยมันจะแบบเป็นสากลไหม
สากลแน่นอนว่า
ยุติธรรม 100%
มันได้รับการแบบรองรับจาก NFT ของอเมริกา
NFT ย่อมาจากอะไร
กูก็ไม่รู้
คิดไม่ทัน
นี่ครับเราโดยจะให้ด้านหนึ่งเนี่ยกำหนดก็คือสมมติผมให้ด้านคว่ำมือเนี่ยเป็นของปัด ด้านหงายเนี่ยเป็นของผม ซึ่งถ้ามันตกไปที่ด้านไหนคนนั้นจะเป็นฝ่ายถูกเลือกไป
โอ้โหยุติธรรมมากเลยนะเนี่ย
50
อะไรวะ
50เลย
มันจะไม่ทำมาขำได้เหรอ
NFL
NFT NFT โอเค
เอาทีด้วยเหรอไม่ใช่ซีเหรอ
NFT
มันมีสองบริษัทไงที่แบบมารองรับ
อ๋อ
โอเคโอเค
โอเคทุกคนผมขอยืมตังค์หน่อย
ให้ผมมี
ได้ถ้าด้านคว่ำเป็นของปัดถ้าด้านหงายเป็นของผมนะครับ
ไม่ต้องทำเลยอย่างเงี้ย
โอ้โหอุ้ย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  เฮ้ย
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 อย่างก็ปลัด
ตอนแรกแบบเกือบ
เกือบแล้วอะนิดเดียวเองอะโห ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นสุด
ผู้แข่งขันที่คือคุณปัดนะครับผม
ไม่น่าเชื่อได้เหรียญมันก็มีสองด้าน
ใช่
ๆอย่างนี้ใช้เหรียญยังดีกว่าอีกโอ้ย
ผู้แข่งขันคือคุณปัดกับพี่วอนะครับผม
โอเคครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับกันอีกครั้งนะครับ
ทีนี้พูดเก่งอะเนาะ
ช่องของผม
แล้วตอนนั้นไม่กล้าพูดตอนนี้เดี๋ยวนี้พูดเก่งอะนะ
อาจจะคุ้นๆเพราะว่าที่ผ่านมาครับมี ยูทูบเบอร์บางท่านนะครับ เอาชื่อไปลอกเลียนแบบ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยว War Everywhere จะ กลับมาแบบหนึ่งเดียว วันนี้นะครับก็มีของดีๆ
มีคนไป copy ด้วยเหรอ
แสงไฟตรงนี้ใช่ไหม
มีคนเอาชื่อน้องไปใช้ด้วยเหรอ War Everywhere
มลภาวะเนี่ยมันส่งผลต่อผิวหน้าเรามากใช่ไหมการแบบว่าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็เจอแบบมลพิษเจอควันเจอแสงจากโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโทรศัพท์นะครับ คือมันสร้างจุดด่างดำแล้วก็ความหมองคล้ำที่ใบหน้า แต่วันนี้นะครับผมมีตัวช่วยในการ
ฉันรู้สึกว่าน้องเขาขายเหมือนขายตรงอะ
จุดด่างดำทุกคนหาย
ใช่
นี่เลยดีกว่า
เหมือนมีสคริปต์ถืออยู่อะแล้วให้อ่าน
ตัวเนี้ยคือ
เหมือนดูทีวีไดเรกอะ
ต้องบอกว่าหนึ่งในใจของผมนะ ผมรักมากตัวนี้ Laneige Radiant C Cream นะครับเป็น
ไม่ได้เหมือนกับเป็นแบบพวก
วิตามินซี
PR หรือว่า
วิตามินอีนะครับซึ่งจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะครับบนผิวหน้าทั้ง บนผิวหน้าแล้วก็ข้างใต้ผิวนะครับที่เรามองไม่เห็น เราจะเห็นเลยว่าจุดด่างดำที่อยู่ใต้ผิวเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน แล้วมันก็จะรอวันเนี่ยออกมาบนผิวนะครับตอนนั้นมันจะแก้ยากแล้วจะเป็นฝ้าเป็นอะไรเงี้ยครับตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของจุดด่างดำที่อยู่บนผิวนะครับแล้วก็ใต้ชั้นผิวได้อย่างดีนะครับให้มันไม่กลับมาเป็นอีกนะครับแล้วก็วิตามินอ e เนี่ยจะช่วยในเรื่องของ ลดเลือนริ้วรอยที่เกิดจาก UV แสงแดดอะไรที่เราเจอนะครับให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนเหมือนเด็กเลยครับจริงๆอ่ะเป็นผู้ชายเอาตรงๆแล้วเราแบบไม่ได้ใช้การดูแลสกินแคร์อะไรเพราะว่าตอนเด็กๆมันคือแบบเตะบอลเตะอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่ได้ถูกปลูกฝังมาว่าให้ใช้อะไรยอมรับเลยว่า Laneige ตัวเนี้ยที่ได้ลองมาใช้ดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องมีอ่ะมันแบบว่าทำให้ผมรู้ว่า เราก็ต้องใช้อ่ะนี่เลยกล่องเขาแบบสวยงามสวยงามมากอันเนี้ยคือเรื่องแรกที่ผมชอบเลยนะคือ Laneige เนี่ย การทำแพ็กเกจอะไรคือแบบผมชอบ
อุ้ย
ทันสมัยมากเฮ้ย ตกไปแล้วนะครับแต่ระวังนะครับระวังโดนผมตกเหมือนกันเฮ้ยเปิดมาเนี่ย แกะโอ้โหแกะกล่องใหม่เลยนะครับ โหกลิ่นหอมส้มมากเลย หอมมากทุกคน ไม่ได้กลิ่นสมหน้า30 วิสุดท้ายเนื้อครีมแบบดีมากครับคือผม ใช้ทุกเช้าทุกเย็นเลยนะ จริงๆเห็นผลได้ภายใน14 วันหรือเร็วกว่านั้นผมเห็นผล5 นาที ต้องบอกเลย5 นาทีไม่เชื่อไปลองใช้ดูนะครับ กระปุกเล็กเนี่ย30 ml ราคา 1,100 บาทนะครับแล้วก็กระปุกเนี่ย50 ml นะครับราคา 1,800 บาทเท่านั้นเองครับต้องบอกว่ากระเป๋าที่แถมมาสวยมากถ้าเกิดรอช่วงโปรโมชั่นได้นะโอ้โหคนออกแบบสุดยอดจริงไปครับ
ออกแบบเองด้วยเหรอ
ไอ้นี่ด้วยถ้าเกิดคุณยังแบบว่าไม่มั่นใจว่าจะซื้อตัวนี้นะครับไปดู ad โฆษณาก็ได้ต้องบอกว่า brand ambassador
คือตัวล่าสุด Laneige เขาที่บอกอ่ะเขาก็เป็นโฆษณาแป้งเนาะ
บอกเลย
นี่คือตัวก่อนนี้ก็เป็นแบบเป็นครีมเนาะ
เอาละนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bubble Everywhere นะครับ
บับโป้
ชื่ออาจจะคล้ายๆนะครับแต่ผมตั้งก่อนจริงๆนะครับ
ฉันว่าเนี่ยช่องนี้แหละที่ไปขโมยหมอไอวีแวร์
ไม่ต้อง แอร์ทำผมอยู่ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มา ออกไป เวลาผมอยู่ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับสินค้าสุดพิเศษเลยนะครับ Laneige Radiant C Cream ครับผมซึ่งมาจากวิตามิน C กับ E เลยนะครับเนี่ยดู
มีบาง แต่โฟกัสอาจับ ถือว่าสอบผ่านนะคะ
อันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
มี2ไซส์นะครับเป็นไซส์30 มิลลิลิตรกับ50 มิลลิลิตรซึ่งคุณสมบัติของมันนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะเราลองมาลองแกะกัน เป็นกลิ่นส้มนะครับเนื้อครีมแบบ เนียนสามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับแบบใช้ง่ายมากเป็นครีมที่แบบจบในตัวเดียวอะครับเพราะว่ามันจะช่วยลดรอยด่างดำที่อยู่บนผิวหน้าเราแล้วก็อยู่ใต้ผิวหน้าเราด้วยเพราะว่าในใต้ผิวหน้าเรามันจะมีรอยด่างดำ
เฮ้ยขายดีนะเนี่ย
ขายเก่ง
ใช่ไหมครับมันก็จะช่วยลดตรงจุดนั้นด้วย ตัวเดียวจบอะแบบคุ้มอะโหผมได้
อันนี้ยูทูบเบอร์จริงๆอันเนี้ย
ต้องใช้ทุกวันจริงๆนะครับตัวนี้นอกจากนั้นนะครับมันยังจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนนุ่มเหมือนตูดเด็กเลยนะครับ
ตูดเด็กว่ะ
ดูหน้าผมแบบเด้งๆแบบ โห เรียกได้ว่าแบบสุดยอดกันมากๆครับมาทำดูนะป้ายลงไปนะครับบนแก้มนะครับ บนร่องหน้าแล้วก็ แค่นี้ก็รู้สึกแบบ ผิวหน้าสดชื่นเลยนะครับเหมาะสำหรับอากาศในเมืองไทยที่แบบต้องเผชิญแดดทุกวันมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นของที่ขนาดผมเป็นผู้ชายยังจำเป็นต้องใช้เลยขาดไม่ได้จริงๆครับตัวนี้
เขาไม่ได้อ่านสคริปต์อะ
สนใจนะครับลองไปติดตามดูนะครับ พลาดไม่ได้จริงๆกับตัวนี้นะฮะ Laneige Radiant C Cream นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับตัวนี้ดีจริง
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการแข่งขันรีวิวสินค้า Laneige นะครับผม
ฉันจะเป็นจริงฉันจะให้ปรัชนะนะ
จริง
ผู้ชนะ
พี่ก็ว่า
เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองใช่ไหมครับผมเนี่ยได้รับแบบว่าข่าวสารจากทางผู้บริหารของ Laneige ทั้ง 10 ท่าน มาว่า
10 ท่านเลย
ใครที่ชนะในการแข่งขันครั้งนี้จะได้เป็น brand ambassador คนใหม่
โอ้โห
ซึ่งพี่วอร์เนี่ยเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าจะโดนปัดแย่งกันหรือเปล่าทุกคนก็ต้องติดตามกันชมนะครับผมซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยอยู่ในวอร์แล้วผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ brand ambassador คนใหม่ของ Laneige ได้แก่ คนนั้นก็คือ พี่วอร์ วนรัตน์นะครับผม โอเคครับแล้วก็สำหรับคนแพ้ต้องโดนลงโทษใช่ไหมครับผมบทลงโทษของเราในวันนี้นะครับก็คือการเขียนหน้านะครับแล้วก็การกินน้ำส้มนะครับไม่ใช่น้ำส้มธรรมดานะครับคือน้ำส้มที่มีสารพิเศษลงไปนะครับผม
อะไร
ซึ่งเราบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับ
อะไร
แต่ว่าคนกิน
สารส้ม
คืออะไร
บ้าสารสกัดอะไรบ้าเองสารส้มเดี๋ยวตายพอดี
โอเคมา
สารส้มไม่ใช่ก็ส้มสายชูเหรอ
เขียนหนวดให้หน่อย
อะไรอะ
เอ้ยคุณดู DC ป่ะใช่ไหมคุณเป็นคอ DC เนี่ย
โจ๊กเกอร์ใช่ปะ
โจ๊กเกอร์ป่ะเนี่ย
อ่ะเขียนคิ้วนิดนึงแล้วกันนะเขียนคิ้วเพิ่มหรือคิ้วตกละ แล้วตรงนี้เป็นรูปอะไรดีครับทุกคนครับพี่วออยากได้รูปอะไรตัว L แล้วกันตัว L ที่ย่อจากเราเนี่ย สองข้างสองข้างสองข้าง และอีกหนึ่งบทลงโทษนะครับคือการกินน้ำส้มนะครับผม
เฮ้ยมีแต่ของดีๆ
เอาเลยครับ
ต้องใส่อะไรไว้แน่เลยอะ
ใจใส่สารพิเศษเนี่ยอะไรจะพิเศษขนาดนั้น
เอาดิ
เกลือเหรอ
ได้ไหม
ก็ ก็น้ำส้มธรรมดา
เอางั้นก็กินอีกสักนิดนึงแล้วกัน
มันก็น่ากลัวนะใส่อะไรลงไป
ลองดู
คือแบบไม่โดนวะ
เป็นยังไงบ้างครับ
มันมีกลิ่น มันมีกลิ่นนิดนึง
มันมีกลิ่นของ
ไม่รู้อ่ะแล้วมันมีกลิ่นอ่ะ
อ้าวเหรอจริงเหรอโอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับ
ระแวงไป
เรามาเข้าสู่ช่วงต่อไปดีกว่านะครับผมคือช่วงอะไรครับ
ช่วงโชว์ talent ครับผม
รายการนี้หลายช่วงมาก
เอาละครับก็เข้าสู่ช่วงโชว์ talent ของเรา
ร้องเพลงเหรอ
วันนี้พี่วอแบบจะมีความสามารถอะไรที่แบบน้อยคนอาจจะรู้ก็ได้มาโชว์ให้เราดูนะพี่วอโชว์ดิมีอะไรโชว์ไหม รายการลับของ Talk Talent
เฮ้ยมันดูธรรมดาไป
คือการร้องเพลงเนาะทุกคนก็เห็นบ่อยแล้วใช่ไหม
นี่ผมมีทักษะหนึ่งที่เป็นพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด
พรสวรรค์เลยเหรออะไรวะพี่
คือการหักกระดูก
เฮ้ย
คือมันแปลกมากเลยว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่คนอื่นไม่สามารถหักได้แล้วผมทำได้แล้วผมทำได้แทบทุกข้อในร่างกาย
จริงปะ
ใช่คือผมอยากไปแข่งมากอยากมีรายการอะไรที่แบบ
แข่งหักกระดูกนะพี่
ตามไปดูเงี้ยเหรอ
เอาจริงผมแข่งกับคุณได้เลยผมเอ้ารับประกันว่าผมชนะแล้วผมมีแบบทักษะที่แบบหักได้ไม่วันจบ
เฮ้ย
ไปแข่งกับผมได้เลยมาใครก็ได้มาคุณจะแข่งกับผมไหม เริ่มจาก
ดูแพ้ไม่ใช่เหรอ
เริ่มกันนะ
เฮ้ย เออ เฮ้ย เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เออ
อะไรวะเนี่ยมีประโยชน์อะไรวะ
เฮ้ยนี่แหละประโยชน์สุดแล้ว
เอาละ แบบพื้นฐานผมไม่หักนิ้วก็ได้งั้น
หักคอเหรอ
อุ้ย อุ้ยไม่ไหวอ่ะ
ไอ้ตับตบเลยตบเลยฮะตบเลย
ตดเลย
เอากี้ เฮ้ย ไม่เหลือแล้วอ่ะไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีใครทำได้นะคือมันจะมีข้อหนึ่งในนิ้วระหว่างตรงเนี้ยผมอะที่แบบมันหักได้เรื่อยๆแบบเฮ้ย
อ๋อเออว่ะมันเหมือนแบบเออมันจะมีได้ยินเสียงอยู่ตลอดด้วยเนี่ยของผมคือหักแล้วมันจะแบบกดไม่ได้แล้วอันนี้คือผมไม่ปั่นเลยนะ เออ
น้ำในข้อเยอะป่ะลูก
ไม่รู้อ่ะ
โอเคครับผมเป็น talent ที่สุดยอดเป็น talent แบบไม่เหมือน
น่าจะเป็น condition ร่างกายที่ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
เออ
จริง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 
โอเค
พูดกันไม่ออก
คือคำถามคือ
ก็ดูว่า
มันได้ด้วยเหรอ
การโชว์ talent
อย่างนี้มันคือความสามารถพิเศษเหรอ
ก็ได้อยู่นะ
ขอแบบพี่วอฝากผลงานหรือช่องทางการติดตาม ให้หน่อยฮะ
ให้กับทุกคน
ฝากทุกอย่างเลยแล้วกันครับอะไรที่แบบมีอะไรเกี่ยวกับผมมีผลงานอะไรก็ฝากด้วยครับบางทีผมไปแต่คิดไม่ออกว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างเพราะมันเยอะเกิน
ฝากไปทุกอย่างแล้วกันช่องทางการติดตามก็ IG Twitter Facebook ผมนะครับ
warwanarat ใช่ไหมฮะ
เอ๊ะแต่
ใส่ตรงไหนใส่
เทปที่แล้วคุณจำชื่อพี่วอไม่ได้นี่
เฮ้ย
ไม่ได้จำไม่ได้แต่มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงก็คือเหมือนพอเราอยู่ด้วยกันแบบบ่อยอะไรเงี้ยอาจจะมีหลงลืมบางอย่างไปบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะ ใช่ไหม
ชื่อผมชื่ออะไร
warwanarat รัศมีนะ
แล้วนี่ชื่ออะไร นามสกุลอะไร
อันจริงๆผมไม่ได้จำไม่ได้นะ
แต่ว่า
ผมไม่ได้
ผมไม่เคยจ
ไม่เคยจำอยู่แล้ว
โอเคครับผมก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอบคุณพี่วอมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แขกรับเชิญให้พวกเรา
ก็ต้องขอบคุณ Laneige มากๆนะครับ
จริงพลาดไม่ได้เลย
จริงครับผมเอาไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะครับผมส่วนแขกรับเชิญจะเป็นใครก็รอติดตามดูนะครับผม
และอย่าลืมนะครับกดไลค์
กดแชร์
กด dislike
กด subscribe ก็ได้กดกระดิ่งก็ได้พี่สักอย่าง
กด subscribe ด้วยกดไลค์กันด้วยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับพวกเราสามคนก็ขอบคุณมากแล้วก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
อ๋อแต่กด unsub ไม่ได้นะเพราะช่องใหญ่
ใช่
ให้กด dislike ได้ คนแนะนำมาบอกว่ารู้จักวอลมากขึ้นฉันรู้จักวอลมากขึ้นคือวอลหักกระดูกได้
ไม่ไหวอ่ะอันนี้มันดูไม่ค่อย
มันทำได้ไงวะ
ไม่หรอกพี่ว่ามันจะมีคนบางคนที่มันอาจจะมีความแบบเขาเรียก hyper อะไรสักอย่างเกี่ยวกับกระดูกตามข้อมันจะมีความยืดหยุ่นในมากคนอื่นอ่ะ
พวกนี้กายกรรมเนี่ยเนาะแบบเอ้ยทำได้อะเก่งว่ะ
โอ๊ยแต่พี่ว่ามันดูน่ากลัวสำหรับ
มันดูแบบมันจะกระดูกหลุดมันก็ไม่รู้
จะหักออกมา
อ่ะอีกอย่างเนี้ยคือว่าก็ที่เรารู้ก็คือว่าตัวเขาก็คือมีเรื่องเล่าเรื่องตอนที่เขาไป cast เนาะแล้วมีคนแบบไป cast เขาเหมือนกับไปไม่ cast เขาว่าไป hunt เขามาไป hunter เขามาไป scout มาแล้วก็ได้ตัวเขามาแบบว่ามาเล่นนะจริงๆเราเคยดูผลงานของวอลหลายๆเรื่องมากเลยตั้งแต่ภาพมนฮักนี่ก็ได้ดูนะแล้วก็ได้ดูเหมือนกับจริงๆมันมีของแบบ
ฮัน ไปสเกล
ของบลูบางรู้สึกว่าจะเป็นของแอปบลูอันหนึ่งที่เป็นแบบเป็นซีรีส์สั้นเล็กๆอะไรเงี้ยก็ได้ดูเหมือนกันก็รู้สึกว่าตาม
อือหือ
follow น้องตั้งนานแล้วก่อนน้องจะมาเล่นกลรักอีกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออดูผลงานน้องแล้วก็น้องเป็นคนที่ IG อ่ะขายของเยอะจริง
ลงรีวิว
ใช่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 
คือง่ายมี material เป็นเน็ตดอลมาก่อน
ใช่ใช่ใช่อ่ะก็ถือว่าหน้าตาน้องเหมาะเป็นเด็ดดอลมาก่อนนะครับผมแล้วตอนนี้ก็คือน้องก็มาเป็นดาราเต็มตัวแล้วเขาเห็นการพัฒนามากขึ้นตลอดเวลามีร้องเพลงที่ผลงานต่อไปจริงๆคืออยากจะเราไม่ได้คาดหวังต้องเป็นทางอื่นหรอกหวังว่าการแสดงกันแหละอยากจะเห็นการแสดงรูปแบบอื่นๆหลายๆแบบเนาะที่น้องๆยังไม่ได้มีโอกาสได้เล่น
บทอาจจะหลากหลายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่พี่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ได้เห็นจากตัววอชัดเจนคือด้วยความที่เขาอาจจะเป็นเด็ก art มั้งเล่นดนตรีทำศิลปะมาเขาก็จะมีความคิดหรือแนวคิดที่ค่อนข้าง
ใช่ใช่ไม่เหมือนคนอื่นเท่าไหร่
โตมะโตไวกว่า
อืม ดูโตกว่าวัยเขาวัยเขาอะเขาจะคิดอะไรที่มันดูแบบ
วัยเขาอ่ะ
ไปกว่าคนอื่นเออเออรู้สึกว่าตรงนี้คือแฮมตั้งแต่ตอนดู
ล้ำอ่ะ
meeting หรือดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟังเขามาตลอดส่วนใหญ่เขาจะมีความคิดที่มันแบบดูผู้ใหญ่อะรู้สึกว่าดูเขาแบบอาจจะอ่านหนังสือเยอะชอบอ่านปรัชญาอย่างเงี้ยขนาดเปรียบเปยมีเยี่ยมเปรียบกับสามก๊กเลยเออแบบรู้สึกว่าเขามีอะไรที่เป็นพวกนี้เยอะซึ่งแบบเออตรงนี้เป็น talent ที่น่าจะเก็บไว้แล้วก็พิเศษเฉพาะตัวนะครับผมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาดูของหยิ่นบ้างนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับผมแล้วก็ฝากไปด้วยก็กับช่อง ATH Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ติดตามได้4ช่องทางครับ
ครับ
YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้ไปก่อนนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย